สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้เยี่ยมชม นี่เป็นเฉลยคณิตศาสตร์7วิชาสามัญนะครับ สอบเมื่อมกราปี 56 นะครับ มาถึงข้อที่ 20 เรื่องความน่าจะเป็น อ่านโจทย์กันเลยครับ นักเรียนห้องหนึ่งนะฮะ มีจำนวน 30 คน สอบวิชาคณิตศาสตร์ได้เกรด A มี 5 คน เกรด B 15 คน เกรด C 10 คนนะครับ สุ่มนักเรียน 3 คนจากห้องนี้ ถามว่าความน่าจะเป็นที่จะได้นักเรียนอย่างน้อย 1 คน มีคำว่าอย่างน้อยอย่างน้อยนี่สำคัญนะฮะ อย่างน้อย 1 คนได้เกรด A แปลว่าอะไรครับ แปลว่าได้เกรด A 1 คน เกรด A 2 คน เกรด A 3 คนนะครับ นับทีละอันนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทบทวนความรู้พื้นฐานใช่ไหมครับ เพราะเราถือว่าคนที่ดูคลิปนี้นะครับ อาจจะลืมเนื้อหาเดิมไปบ้างนะครับ ก็เลยต้องทบทวนทุกครั้ง ความรู้พื้นฐานที่ใช้ในข้อนี้ก็คือสูตรนะครับ สูตรในการจัดกลุ่มจัดหมู่ ก็คือ NCR จำได้ไหมเอ่ยจำสูตร NCR ได้ไหม บางครั้งเราเขียนแบบนี้เหมือนกันแบบไหนก็ได้ สูตรของมันก็คือ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial คูณกับ r factorial จำได้ไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการหา 30 c 3ดูนะครับ 30 c 3ถ้าเราใช้ตามสูตร มันก็คือ 30 fac หารด้วย 30 ลบ 3 ถูกไหม n คือ 30 r คือ 3 30 ลบ 3 ก็เหลือ 27 fac r ในที่นี้ก็คือ 3 fac นะครับ แล้วเราก็แตกตัวเลขว่าอะไรครับ 30 คูณ 29 คูณ 28 คูณ 27 fac แล้วหยุดที่ 27 fac เพราะเราจะเอา 27 fac มาตัดกัน นี่ 3 fac มันก็คือ 3 คูณ 2 ใช่ไหม มันก็คือ 6 นั่นแหละนะครับ แล้วเราก็ตัดตัวที่ fac เยอะๆออกไปนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขที่เหลือ เอา 6 ไปตัด 30 ได้ 5 นะฮะ ตัดตัวนี้นะ ได้ 5 ที่เหลือนะครับ เราก็เอา 5 คูณ 29 คูณ 28 นะครับ มันก็จะได้ 4,060 ตรงนี้ต้องไม่ใช่ปัญหาละ นะตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเราต้องทำได้แล้วเนาะ ก็ทบทวนเรื่องสูตร NCR นะครับจริงๆแล้วมี NPR มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแต่ข้อนี้ครูใช้แต่ NCR เอาละครับพอเราเริ่มจำได้แล้วว่าอ๋อมันใช้ n factorial หารอะไรยังไงเรามาดูต่อเลย โจทย์ข้อนี้บอกว่ามีนักเรียนที่ได้เกรด A นะครับมี5คน มีนักเรียนที่ได้เกรด B มีอยู่15คน มีนักเรียนที่ได้เกรด C มี10คน ไม่ต้องห่วงฮะโจทย์เขานับมาแล้วครับว่ามีทั้งหมด30คน นะครับมี30คนตอนนี้ดูนะครับข้อนี้คิดได้2วิธีนะครับคุณจะคิดวิธีแบบปกติให้ดูเลย วิธีนี้ก็คือการนับว่ามีนักเรียนที่ได้ A นะครับ1คน2คน3คนเพราะฉะนั้นถ้าอันนี้เป็นคนที่ได้ A จำนวนคนนะ อันนี้เป็นคนที่ได้เกรดถ้าไม่ A ก็ต้องเป็นอะไรครับ B หรือ C นับรวมกันได้นะฮะ อันนี้คือกรณี ที่1ครับ กรณีที่1ฮะ ครูก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าครูสุ่มได้นักเรียนที่เกรด A 1คน แล้วได้เกรดอื่นๆอีก2คนจะมีกี่วิธี จำนวนวิธี นะครับขั้นตอนที่1สุ่มนักเรียนให้ได้ A 1คน A มีกี่คนครับ A มี5ให้ได้1คนก็คือ 5 C 1ถูกไหม ยังไม่จบงานเราจะต้องหยิบอีกไม่ใช่หยิบฮะสุ่มฮะสุ่มอีก2คน จากกี่คนครับ B หรือ C รวมกันก็คือ25คนเห็นไหม แต่เราต้องการสุ่ม2คนเพราะฉะนั้นคูณด้วย25 C 2ทันไหมครับ ทันนะทันนะ แล้วเราก็ไปหาค่าว่า 5C1 คูณ 25C2 ได้เท่าไหร่ก็โดยใช้สูตร NCR แบบนี้แบบ Factorial นี้นะครับอันนี้เพื่อความรวดเร็วครูจะหาให้เลยนะฮะก็คือได้ 1,500 วิธี เยอะนะเยอะนะ ไม่ต้องตกใจ ติดไว้ กรณีที่2นะฮะกรณีที่2สมมุติเราได้ A 2 คนล่ะ B หรือ C ก็ต้องมาแค่คนเดียวถูกไหมเพราะโจทย์ต้องการสุ่มแค่3คนถูกไหมครับ จำนวนวิธีก็คือ A 2 คนมาจาก 5 C 2 B หรือ C 1 คนก็มาจาก 25 C 1นะครับเลือกมา1โอเคนะจากการนับแบบนี้เราจะได้อีก250วิธี ค่อยๆคิดนะครับใจเย็นช้าๆ กรณีที่3ครับกรณีที่3ก็คือ เราจะให้ได้ นักเรียนที่ได้เกรด A ทั้ง3คนเลยเพราะฉะนั้นเกรด B หรือ C ไม่ต้องมาเลย0คนเลยนะครับ A มี5คนเลือก3คน นะครับ B หรือ C มี25คนไม่เลือกเลย นะฮะ0 25 C 0หรือ0 fac นะครับตัวหารจะมี0 fac 0 fac มีค่าเท่ากับ1นะฮะ 5 C 3 25 C 0ก็จะออกมาได้10วิธี ทันไหมครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะน้องหลายคนชอบสับสนฮะ ชอบสับสนว่า แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหนูจะเอา3อันนี้มาบวกกันหรือมาคูณกันนะครับ จะเอา3อันนี้บวกกันหรือคูณกันดูตรงนี้ครับ ในกรณีที่1เราหยิบ A เราหยิบ BC ครูเรียกว่าขั้นตอน ขั้นตอนที่1น้องหยิบ A ขั้นตอนที่2น้องหยิบ B หรือ C หยิบแล้วพอหยิบมาถึง B หรือ C แล้วจบ3คนจบ3คนเรียกว่าจบงาน จบงานในระหว่างที่ขั้นที่1ไปขั้นที่2แล้วค่อยจบงานให้เอาขั้นที่1คูณขั้นที่2จำไว้นะ ขั้นที่1คูณขั้นที่2ถ้ามันมี10ขั้นก็เอาคูณกันให้หมด พอมันจบงานกรณีที่2สังเกตว่าครูเริ่มงานใหม่ตั้งแต่ขั้นแรกเห็นไหม ขั้นแรกอีกแล้วขั้นที่2แล้วพอจบงานจับคูณกันซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับงานแรกเลย แบบนี้เมื่อคิดเป็นกรณีที่1กรณีที่2กรณีที่3ซึ่งมันแยกอิสระจากกัน ผลจากการคิดเสร็จแล้วให้น้องเอามาบวกกันครับ ทันไหม บวกกันนะบวกกันบวกกันบวกกันออกมามันจะได้ทั้งหมด 1,760 นี่นะฮะ 1,760 เนาะบวกกันง่ายๆตรงนี้เป๊ะๆเลย นี่คืออีเวนท์ที่เราสนใจ นะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ P E ความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ E นะครับจะได้จากจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหาร sample space นะครับซึ่งจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือ 1,760 sample space ครับ sample space คืออะไรรู้ไหม sample space ก็คือการนับแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขเช่นเรามีนักเรียนอยู่30คน สุ่มหยิบ3คนแบบไม่มีเงื่อนไขเขาก็เรียกว่า 30 C 3นั่นเองถูกไหม ซึ่งครูคำนวณไว้ให้ตอนต้นแล้วนั่นแหละก็คือ 4,060 เราก็เอามาหารกัน นะครับ 4,060 พอจับหารกันเสร็จแล้วนะครับเหลือบไปดูช้อยส์ ปรากฏว่ามันเป็นเศษส่วน เพราะฉะนั้นครูก็จะตอบติดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นั่นก็คือตัดทอนกันเรียบร้อยแล้วนะได้ 88 หารด้วย 203 จบข่าว เห็นไหม ค่อยๆคิดนะฮะอันนี้ครูคิดแบบตรงๆเลยตรงๆจะคิดเลขค่อนข้างเยอะนะฮะ เราต้องระวังการคิด factorial ตรงนี้นะ ต้องระวังการคิด factorial ให้ดีให้ละเอียดรอบคอบเข้าไว้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ 88 ส่วน 203 นะครับมาดู choice นะฮะดู choice ตรงนี้เราก็ตอบข้อที่ 5 ถูกไหม ลองไปคิดเองอีกครั้งหนึ่งนะครับความรู้ที่ได้จากข้อนี้ก็คือหลายๆคนจะเริ่มสับสนไปในตอนแรกๆว่า คูณหรือบวกกันครูบอกว่าขั้นตอนให้เอามาคูณ ขั้นตอนให้เอามาคูณ ส่วนกรณีให้เอามาบวกนะครับจบข่าว คิดว่าคงตามทันนะครับคงจะเข้าใจ เนื่องจากว่าข้อนี้นะครับมันก็ไม่ได้ยากมากแต่การคิดแบบนี้ก็เสี่ยงต่อการผิดเหมือนกันเพราะคิดเลขเยอะดังนั้นเดี๋ยวครูจะคิดอีกวิธีหนึ่งให้ดูด้วยนะครับสั้นๆนะฮะสั้นๆลองดูนะอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือการคิดแบบมุมมองตรงข้ามนะครับน้องหลายคนอาจจะอ๋อคิดแบบตรงข้ามนะครับนั่นก็คือ ในอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้วิธีที่2นะ วิธีที่2ครูก็จะคิดว่าแทนที่ครูจะมองหานักเรียนที่ได้เกรด A แทนที่ครูจะมองหานักเรียนได้เกรด A ครูบอกว่า ให้เอาจำนวนวิธีทั้งหมด นะฮะเอาจำนวนวิธีทั้งหมดก็คืออะไรครับ นักเรียนทั้งหมดเนี่ยตั้งเลย 30 C3 นั่นแหละครับเป็นตัวตั้งเลย แล้วลบด้วยจำนวนเหตุการณ์ที่ ไม่มีใครได้ A เลยใน3คน ฟังทันไหม เอาทั้งหมดตั้งลบด้วยเหตุการณ์ที่ไม่มีใครได้ A แปลว่าที่เหลือเนี่ยลบกันแล้วเนี่ยจะได้ A อย่างน้อย1คนถูกไหม ได้ A แน่ๆอย่างน้อย1คนหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ sample space นะครับทันนะ อ่ะ ตรงเนี้ยมันคืออะไรฮะ A อย่างน้อย1คนครับ โอเคนะแล้วเดี๋ยวน้องดูนะฮะว่าวิธีนี้มันก็จะคิดเลขน้อยลงเนาะ อ่ะถ้าได้ A อย่างน้อย1คนนะครับเราดูทั้งหมดมันคืออะไรนะ ทั้งหมดก็คือ 30 C 3ใช่ไหมฮะ 30 C 3ลบ ข้างล่างก่อนเลยขอเขียน sample space ว่า 30 C 3โอเคไหม โอเค ถ้าไม่ A ก็ต้องเป็นใครครับ ไม่ A ก็ต้องเป็น B กับ C ใช่ไหมซึ่ง B กับ C มีทั้งหมดรวมกันแล้วเท่าไหร่ 25 คนดูนะครับ สมมุติว่าสุ่มมา 25 คนสุ่มมาเลย 3 คนเนี่ยไม่ A ถูกไหม เอาทั้งหมดลบด้วยคนที่ไม่ได้ A เอาทั้งหมดลบด้วยคนที่ไม่ได้ A ผลลัพธ์คือได้ A แน่ๆอย่างน้อย1คนถูกไหม หารด้วย sample space เท่านี้แหละครับน้องจะเห็นว่าเราจะคิดสูตร NCR แค่2ครั้งเห็นปะเห็นปะมันจะมีแค่ 30C3 กับ 25C3 ให้เราคิดแค่2ตัว ซึ่ง 30C3 เนี่ยเมื่อกี้เราคิดแล้วเนาะ 4,060 25C3 ก็คือ 2,300 นะครับหารด้วย 4,060 อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็น 1,760 เหมือนตะกี้เลยนะครับเหมือนตะกี้เลยแล้วก็ตัดทอนนะครับตัดทอนสุดท้ายมันก็จะเหลือ 88 ส่วน 203 เหมือนกันนะครับได้คำตอบเท่ากันแต่วิธีนี้คิดเลขลุยถั่วน้อยกว่าว่างั้นนะครับก็คือใช้แค่ 30C3 กับ 25C3 เขาเรียกว่าคิดแบบมุมมองตรงกันข้ามโอเคไหมเรียบร้อยนะครับสรุปข้อนี้ตอบช้อยที่ 5 คิดให้ดู 2 วิธีสงสัยอะไรตรงไหนก็ลองถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ซ้อมทำด้วยนะอย่าลืมนะฮะจะสอบแล้วต้องซ้อมทำไม่ใช่ดูเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้วประมาทนะครับเดี๋ยวไปเจอในห้องสอบแล้วมันอึ้งนะฮะต้องซ้อมทำด้วยใกล้สอบแล้วอดทนอีกนิดนึงนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับทำข้อสอบได้ทุกข้อนะครับแล้วพบกันข้อต่อๆไปครับสวัสดีครับ